สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ กับอาจารย์แพทนะคะ ที่จะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ การงานของท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพโครนัสขึ้นมาค่ะ เทพโครนัสถือว่าเป็นเทพแห่งกาลเวลานะคะ การทำอะไรที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริม แล้วก็ให้การสนับสนุนด้วยดีนะคะ แล้วก็ลักษณะงานที่เด่นชัดก็จะเป็นงานที่ต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของการให้ความรู้นะคะ การอบรม การสัมมนานะคะ หรือจะเป็นพวกวิทยากรนะคะ ครูบาอาจารย์ หรือครูสอนพิเศษนะคะ ลักษณะงานแบบนี้จะถือว่ามีความก้าวหน้าด้วยดีค่ะ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานประจำโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย การงานจะค่อนข้างนิ่งเงียบสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นว่ามีอะไรอยู่ในลูกแก้วภายใต้ลูกแก้วของเทพโคนัสหรือไม่ค่ะ อยากจะรู้การงานของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้นะคะ ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ